รู้ให้ทันกฎหมายหมิ่นศาสนา รายละเอียดเป็นยังไง นะครับแล้วการจัดเสวนาในวันนี้ถือว่าเป็นทางเป็นเชิงวิชาการเป็นความรู้ล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดพลั้งนะฮะหรืออย่างน้อยจะได้รู้ว่าอะไรถ้าเกิดจะมีอะไรเข้ามาเนี่ยแล้วมันจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษหรือควรจะมีการแก้ไขปรับปรุงอย่างไรนะครับ แล้วแน่นอนครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเพราะมันมีการนำมาใช้ถ้านำมาใช้มันไม่ได้นำมาใช้กับกับบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มคณะกลุ่มหนึ่งเวลาออกกฎหมายมาแล้วเนี่ยมันใช้ทั้งประเทศ นะครับ นั่นคือสิ่งที่กำลังจะ ถูกเรียกร้องมานะครับโดยชาวมุสลิมที่อยู่ในเมืองไทย นะครับนั่นคือการออกกฎหมายหมิ่นศาสนาครับท่านผู้ชมครับรายละเอียดเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคลิปนะครับของกรรมการการอิสลามนะครับซึ่งวันก่อนท่านบอกว่าผมไม่เคยเรียก คุณไพศาลว่าท่านเลย นะครับอ่ะในฐานะที่ผมเป็นผู้น้อยกว่าวันนี้ผมจะเรียกว่าท่านท่านเป็นท่านก็ได้ฮะ ท่านไพศาลพรหมยงค์อ่านะครับวันนี้ผมให้เกียรตินะครับ เห็นท่านว่ามีความคิดที่จะยื่นกฎหมายหมิ่นศาสนาเข้าไป ซึ่งอาจจะใช้ได้กับทุกศาสนาแต่ ต้องดูว่าถ้ายื่นแล้วแล้วมันผ่านเนี่ยผลกระทบมันมันกระทบกับคนทั้งประเทศไทย แล้วคนส่วนใหญ่ของประเทศคือคนไทยพุทธ แล้วเขาจะ มีผลกระทบกับเขามากน้อยแค่ไหนอย่างไร จะเป็นผลเสียมากกว่าผลได้ นะครับ อย่างไรนะครับจึงต้องมาพูดคุยกันก่อนนะครับเพราะว่า ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับในหมวดสี่หน้าที่ของปวงชนชาวไทยมาตราห้าสิบ บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้คือวงเล็บหนึ่งนะครับพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข วงเล็บสอง ป้องกันประเทศและพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วงเล็บสามปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด วงเล็บหก เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นและไม่กระทำการอันใดที่ก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคมแล้วก็วงเล็บแปด ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรม วงเล็บเก้านะครับเสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติวงเล็บสิบไม่ร่วมมือหรือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีหน้าที่ของรัฐอีกในหมวดที่ห้านะครับถ้าจะสนับสนุนให้ออกกฎหมายนะครับ แต่ผมยังไม่อ่านนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยเพิ่มเติม มีอีกมาตราหนึ่งครับที่จำเป็นมากๆเลยที่จะต้องรู้นะครับของภาคประชาชนนะครับนั่นคือมาตราห้าสิบแปดครับ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับปีหกสิบเนี่ยนะครับ คือการดำเนินการใดของรัฐหรือที่รัฐจะอนุญาตให้บุคผู้ใดดำเนินการ ในการนั้นอาจมีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติสิ่งคุณภาพสิ่งแวดล้อม สุขภาพ อนามัย คุณภาพชีวิต หรือส่วนได้เสียสำคัญอื่นใดของประชาชนหรือหรือชุมชนหรือสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง รัฐต้องดำเนินการให้มีการศึกษา และประเมินผล กระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชน หรือชุมชน และจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็น ของผู้มีส่วนได้เสีย และประชาชนและชุมชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาดำเนินการหรืออนุญาตตามที่กฎหมายบัญญัติ บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิ์ได้รับข้อมูลคำชี้แจง และเหตุผลจากหน่วยงานของรัฐก่อนการดำเนินการหรืออนุญาตตามวรรคหนึ่ง ในการดำเนินการหรืออนุญาตตามวรรคหนึ่งรัฐต้องระมัดระวัง ให้เกิด ระมัดระวัง ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนชุมชนสิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพน้อยที่สุด และต้องดำเนินการให้มีการเยียวยาความเดือดร้อนและความเสียหายให้แก่ประชาชนหรือชุมชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเป็นธรรมและโดยไม่ชักช้าครับ มาตราห้าสิบ ห้าสิบเก้าครับรัฐต้องเปิดเผยข้อมูลและข่าวสารสาธารณะในการครอบครองของหน่วยงานของรัฐที่ไม่ใช่ข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ หรือเป็นความลับของทางราชการตามที่กฎหมายบัญญัติและต้องจัดให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลหรือข่าวสารดังกล่าวได้โดยสะดวกครับ